ลิลลี่ เจนนี่ เคลื่อนไหวแล้ว หลังมีภาพหลุดคล้ายๆกับลูกสาวอยู่หนึ่งไม่ได้แล้ว ในขณะที่ล่าสุดทางด้านแม่เกตุก็ได้ขอข้อความผ่านเฟซบุ๊กและให้กำลังใจลูกสาวใช้ว่าทุกคนในโลกใบนี้จะเป็นเพื่อนกันได้ทั้งหมด แยกให้ออกเราว่าเราสำคัญหรือแค่ยังมีผลประโยชน์นำสำหรับเขา ความจริงในใจผิดให้ผิด คนที่ไม่ก็ไม่ไร้ค่า อย่าดีจนโง่ บทเรียนถ้าย้ำก็เพราะออกอยากให้เราจำและเข้าใจ